วันนี้มาสรุปเลยนะครับ สูตรง่ายๆนะครับ แต่พารวยได้นะครับ เข้าจริงนะครับ เข้าเป็นแถวเลยนะครับ นะครับ เห็นวันนี้มีคนโอดโอยไม่ถูกนะครับ ก็ตามมาสิครับ ตามมาให้ฟรีนะครับ ไม่มีเงื่อนไขอะไรนะครับ นะครับ สาเหตุหนึ่งนะครับ ผมนึกออกแล้วนะครับ ที่ไม่ถูกกันนะครับ เพราะว่าเราซื้อเป็นตัวๆนะครับ เคยบอกแล้วนะครับ นะครับ ซื้อเป็นตัวๆจะไม่ถูกนะครับ แล้วก็ไปบอกว่ามีการ ล็อกอะไรไม่เกี่ยวนะครับ เราไม่สนล็อกเห็นไหมครับ เราไม่สนนะครับ เวลาจะช้าจะเร็วมันก็ออกอยู่แค่เลขคี่กับเลขคู่นะครับ วิธีการคิดง่ายๆนะครับ สูตรเลขมีแค่เลขคี่กับเลขคู่ นะครับ มันจะออกกี่โมงก็เรื่องของมัน มันจะล็อกก็เรื่องของมันยังไง มันก็ต้องออกเป็นเลขคี่กับเลขคู่นะครับ โดยสูตรที่ผมคิดนะครับ เป็นสี่นอยนะครับ ไม่เจาะจงเฉพาะหนึ่งนอยนะครับ ให้แบ่งฝั่งเลยบนล่างง่ายๆนะครับ ครับประหยัดงบสุดๆเลยนะครับ แล้วออกจริงนะครับ บนก็บนล่างก็ล่างมันแยกกันอย่างมหัศจรรย์นะครับ แยกมาแล้วเป็นเดือนนะครับ โอเค สำหรับสมาชิกใหม่ก็เห็นอยู่นะครับ บางคนบอกว่าตามแล้วก็ถูกจริงก็ถูกอยู่แล้วนะครับ มั่นใจครับ มั่นใจเลยครับ ไม่คี่ก็คู่ครับ เลขมีอยู่แค่นี้ฮะ เริ่มจากสูตรที่หนึ่งก่อนนะครับ สูตรสูตรหลักของเราก็จะเป็นสูตรบนนะครับ สูตรบนนะครับ สูตรล่างเพิ่งเข้ามาได้สักพักหนึ่งนะนะครับ สูตรบนจะมาก่อนนะครับ ที่มาสูตรบนจะเป็นเลขคี่ครั้งที่หนึ่งก็อ่ารอบแรกนะครับ เฉพาะกิจ รอบแรกเฉพาะกิจ สี่สองอันนี้ผิดไปนะครับยอมรับไปนะครับ ก็บอกแล้วนะครับ มันต้องมีวันหนึ่งนะครับ ที่มันออกเห็นไหมครับ ที่มันออกเป็นเลขคู่ทั้งแถวเลยนี่ไงแต่เดือนละครั้งครับ ช่างมันแต่นะครับโอเค รอบสองมันก็มาให้เราอยู่ดีนะครับหนึ่งสามห้าได้สามนะครับ รอบสามนะเป็นรอบๆนะเฉพาะบนนะครับของเราหนึ่งสามห้าเจ็ดเก้านะครับ สมาชิกใหม่ รูดบนหนึ่งสามห้าเจ็ดเก้านะครับ บน สี่ห้าก็ถูกห้านะครับสามเจ็ดก็เด้งเลยนะครับใครรูดหนึ่งสามห้าเจ็ดเก้าก็เด้งเลยครับ คิดว่าไม่น่าขาดทุนนะครับเนี่ย นะครับถูกไหมครับเพราะว่าแนะนำไปแล้วว่าให้เล่นทั้งหมดสี่นอยนะครับหรือบางคนสามนอยก็ยิ่งดีเลยลอยนอยแรกก็ตัดไปเลยบางคน อ่าบางเว็บไม่มีอยู่แล้วนะบางเว็บบางเว็บไม่มีอยู่แล้วก็ดีไปนะครับ ก็ก็ที่บอกนะครับถูกจริงนะครับถูกเป็นแถวเลยนะครับถูกเป็นแถวเลยนะครับ ง่ายๆนะครับแล้วก็สังเกตนิดนึงอ๋อบางคนถามมาว่า รูดสิบเก้าประตูจำเป็นไหม รูดสิบเก้าประตูไปก่อนเบาๆนะหนึ่งบาทสองบาทแล้วแต่งบบางคนมีสิบบาทยี่สิบบาทนี่บอกไม่ได้นะ ผมก็รูดแค่บาทสองบาทเท่านั้นแหละครับก็ไม่ได้เล่นเยอะนะ ขอกินแค่วันละพันก็พอแล้วนะครับ เดือนหนึ่งสามหมื่นโอเค ทีนี้ ทีนี้ดูนะครับ อ่า สังเกตนะครับ มาแบบนี้บ่อยนะครับ บ่อยมากนะครับ ก็คือเรา เช่นรอบพิเศษ ศูนย์สาม เห็นไหมครับ เลขคี่ที่ให้รูดมันจะไปอยู่หลักหน่วย เข้าใจคำว่าหลักหน่วยคือด้านหลังเนี่ยนะ ด้านหลัง เห็นไหม สาม สามก็มาหลักหน่วยนะครับ ห้าก็มาหลักหน่วย โทษโทษ ตัวมันใหญ่ไป ห้าก็มาหลักหน่วยนะครับ อ่า เจ็ดก็มาหลักหน่วยเนี่ย อันนี้คือจริงแต่ก่อนบอกอยู่นะครับ แต่นี้ช่วงหลังเนี่ยจะลืมไปละ ให้รูดเป็น เป็นหลักเลือกเป็นหลักใดหลักหนึ่งก่อนนะครับ วิธี วิธีอยากจะเลือกหลักไหนให้ดูรอบแรกเลยครับ รอบแรกที่ ที่เลขคี่มามันอยู่ฝั่งไหนคุณก็รูดฝั่งนะ แต่ถ้ามาสองอันก็ อ่า ตัวใครตัวมัน ก็ต้องเดาต่อไปนะครับ แต่ผมก็เป็นหลักหน่วยทุกครั้งนะครับ ผมขี้เกียจคิดครับ จะตามผมก็ได้นะครับ อ่า ผมขี้เกียจคิดนะครับ แต่ถ้าเกิดรอบสองเช่น รอบแรกมันมาเป็น เป็นหลักสิบ รอบสองเป็นหลักสิบ ผมก็จะเปลี่ยนนะครับ อ่า แต่ปกติก็จะเป็นหลักหน่วยนะครับ อ่า นะครับ หลักหน่วย อย่างเช่นเมื่อวานวันที่ห้านะครับ ก็มาหลักหน่วยหมดเลย ห้า หนึ่ง เจ็ด สาม นะครับ วันที่ห้านะครับ อ่า เดี๋ยวจะย้อนไปดูนะครับ ว่ามาหลักสิบ อ้อ อันนี้วัน วันที่สี่มาหลักสิบ เห็นไหมครับ เพราะว่าครั้งแรกมาเจ็ดออกเจ็ด หก เก้า แปด นะครับ เจ็ด ก็มาหลักสิบ เก้า ก็มาหลักสิบ อย่างเงี้ยนะครับ อ่า วิธีดูโอเคนะครับ จบมาเพื่อความกระชับนะครับ สรุปก็คือรูดไปก่อนโดย สิบเก้า ประตูนะครับ แล้วก็เน้นฝั่งใดฝั่งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ คุณก็จะถูกสองเด้งนะครับ จริงๆเนี่ยสองรอบคุณก็พอแล้วนะครับ ถูกวันหนึ่งสองรอบก็เยอะแล้วครับ ไม่มีไม่ถูกนะครับ ผมย้ำแล้วนะครับ ถ้าตามผมมาเห็นไหมครับ เลขทำไมไม่ ไม่มีไม่ถูกนะครับ ก็เพราะว่าเลขมันมีแค่คู่กับคี่นะครับ ผมเคยอธิบายไปแล้วนะครับ ไม่มั่วนะครับ สูตรที่ผมให้แนวคิดที่ผมให้นี่คือทำให้คุณถูกจริงนะครับ ถึงกล้าให้ตามมานะ ไม่ได้ตามมาเสียตังค์ ผมไม่ได้หยิบปิงปองนะครับ ผมก็ไม่ ผมไม่ได้ไม่หยิบปิงปองให้คุณนะครับ อ่า ผมเอาความจริงนะครับ เอาข้อเท็จจริงมาบอกนะครับ ว่า ว่าควรเล่นยังไงให้มันถูกทุกวันครับ นะครับ อย่างเช่นน่ะ เนี่ย ผมเคยขนาดผม ผมเคยสลับฝั่งให้คุณด้วยนะฮะ มันก็ยังเข้าอยู่ดีนะครับ นะ ไม่ต้องกลัวนะครับ โอเค สูตรที่หนึ่งผ่านไปนะครับ สรุป วิธีการเล่นสำคัญกว่าตัวเลขนะครับ ไม่ต้องไปหาเจ้าแม่ไหนแล้วนะครับ ไม่ต้องไปเดาว่าออกอะไรครับ นะครับ มันรู้อยู่แล้วครับ มันไม่เลขคี่กับเลขคู่นะครับ ถูกไหมครับ นะครับ ศูนย์ถึงเก้าก็มีเลขคู่นะครับ สอง สี่ หก แปด ศูนย์ตัดไปเป็นสูตรศูนย์นะครับ วันนี้สูตรศูนย์เห็นไหมครับ ที่ผมบอกเมื่อวานผมบอกแล้วว่ามา แล้วก็มาสองศูนย์นี่ครับ แปดศูนย์กับศูนย์สาม วันหนึ่งจะมาสองศูนย์เป๊ะเลยนะครับ เป๊ะเลยไปย้อนดูคลิปได้นะครับว่าผมพูดอย่างนี้จริงๆนะครับแต่ส่วนเบิ้ลผมบอกแล้วว่ายังนะครับยังห้าสิบ ห้าสิบ รอให้มันมาก่อนนะครับ ผมจดทุกวันนะครับอ่านะครับ ก็เลยกล้ากล้าฟันธงในบางเรื่องได้นะครับศูนย์มาสองครั้งเห็นไหมครับ แล้วก็มักจะมาติดกันด้วยนะครับอ่า แล้วก็ นะครับสำหรับสมาชิกใหม่อาจจะยังไม่เคยเจอสูตรนี้นะครับ อ่านะครับเดี๋ยวจะดูวิธีย้ำให้อีกทีหนึ่ง แปด ห้า สามอ่าชุดนี้เห็นไหมครับ นะครับสำหรับสมาชิกเก่านะครับก็ไม่ต้องกรอกมากนะครับก็พูดทุกวันนะครับ แปด ห้า สามเป็นชุดเดียวกันเห็นไหมครับคุณดู ดูนะครับ แปด ศูนย์เห็นไหมครับโอกาสที่มันจะมีแปด ศูนย์แล้วมันจะเป็นอะไรเห็นไหมครับแปด ศูนย์ ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ต่อมาก็เป็นศูนย์ สามเห็นไหมครับ ประมาณนี้นะที่บอกให้เอาไปใช้นะครับ มันก็พอจะเดาได้นะ ศูนย์ สาม สามเป็นเลขคี่มันก็มาอยู่ฝั่งคี่นะครับ เป๊ะ อะไรจะเป๊ะประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ไม่ต้องเดาแล้วนะว่าเลขออกอะไรครับมีแค่คู่กับคี่นะครับ คุณไปเดานู่นออกนี่ <laughs> ไม่ต้องสนนะครับ ล็อกเลิกอะไรอะไรเกินเวลาอะไรไม่ช่างมันนะครับมันก็ออกแค่เลขคี่กับเลขคู่นะครับ เลิกเพ้อฝันเพ้อเจ้อได้แล้วนะครับ ล็อกล็อกเลิกเราไม่สนนะครับเลขกงเลขเก่ามาเถอะครับของเราสูตรหลักคือตามเลขเก่านะครับบางคนเลขเก่ามาบนโอ้ย มาสิดีผมกลัวไม่มาฮะ นะครับเลขคี่กับเลขคู่จบไม่มีทางออกเลขมากกว่านี้ครับ ไม่มีเลขอื่นครับ นะครับ เล่นก็ใช้ บางแนวนี้นะครับมันไม่มีใครเคยให้นะครับ บางคนก็ไม่เชื่อก็ไม่รู้จะยังไงนะครับ ก็ก็ขอบคุณที่สำหรับสมาชิกที่เชื่อนะครับ ก็มันก็เข้าจริงนะครับโอเคพิสูจน์ทุกวันเลยอ่าต่อมาสูตรสองนะครับ เป็นฝั่งคู่นะครับอ่าล่างนะครับล่างสูตรสองคือ ให้รูดคู่สอง สี่ หก แปด สอง สี่ หก แปด ศูนย์ตัดเพราะว่าเราจะไปเล่นสูตรศูนย์ วันนี้เราก็บอกแล้วนะครับวันที่หกว่าศูนย์จะมานะครับ เพราะว่าเมื่อวานมันไม่มานะครับ แล้ววันที่เจ็ดมาไหมมาครับมาครับมาครับนะครับ มันจะไม่มาก็ต่อเมื่อมันจะหายไปนะครับถ้ามันมาแล้วมันก็จะมาต่อนะครับก็รอมันหายไปโอเคไหมครับวิธี ส่วนเบิ้ลครับเงียบๆไปก่อนเลยครับ เพราะบอกปกติแล้วนะเบิ้ลมันปกติมันไม่ค่อยมานะครับโอเคนะครับ อ่าต่อมาเลยนะครับล่างสอง สี่ หก แปดได้แปดนะครับอันนี้เบิ้ลเลยอันนี้ได้ได้สองเด้งเขาได้หกได้หกได้สองด้วยต่อมาได้แปดนะครับ แล้วก็ต่อมาก็ได้หกนะครับ อันนี้ตอนที่มีไลฟ์สดของช่องอ่าช่องต่างๆผมก็โพสต์ไปก่อนอยู่แล้วนะว่าสองสี่หกแปดมายังไม่ทันจะออกเลยนะครับผมก็ถูกครบไปแล้วนะครับ คนก็ อ่านแล้วก็เชื่อก็ตามก็ดีไม่อ่านก็แล้วแต่นะครับคนก็ไม่ถูกผมก็ไม่เข้าใจนะครับ เราถูกถึงสี่นอยทุกวัน ไม่ตามก็ ไม่รู้ไปตามอะไรไปอะไรกันนะครับผมก็งงๆเหมือนกัน ผมเห็นบาง เจ้าคนตามเป็นหมื่นเลยไม่เห็นถูกแบบนี้เลยนะครับ น่าน้อยใจโอเค ถูกเป็นยกแผงนี่ตามเป็นแค่นี้เองครับสองสามสี่ร้อย โอเคช่วยกันแชร์นะครับสงสารคนที่เล่นมั่วๆนะครับ โอเคนะครับถูกเป็นแถวขนาดนี้นะครับ โอ้ต่อไปสูตรสามศูนย์นะครับก็มานะครับโอเคนะฮะมาแปดศูนย์แล้วก็มาศูนย์สามวิธีคิดบอกไปแล้วนะครับสามแปดห้านะครับพรุ่งนี้ก็เตรียมห้าศูนย์นะครับ จดไว้เลยนะครับศูนย์ห้าห้าศูนย์นะครับโอเคนะครับศูนย์ห้าศูนย์บอกเป็นเลขที่ออกบ่อยมากวันนี้ ออกมาแล้วแปดศูนย์พรุ่งนี้เตรียมนะครับแล้วก็อย่าทิ้งเลขเก่านะครับวันนี้ไม่มาพรุ่งนี้มาล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเหมือนศูนย์นะครับเราล็อกไปแล้วของเราเนี่ยแม้ศูนย์เรามันจะมาอยู่แค่นี้วนเวียนอยู่แค่ คี่บนคู่ล่างศูนย์แล้วก็เบิ้ลนะครับอะไรที่มันหายไปเดี๋ยวมันก็จะมานะครับโอเคไหมครับอย่างวันนี้เห็นไหมครับพิสูจน์แล้วแล้วก็มาแค่สองศูนย์เป๊ะเลยนะครับ ถ้ามันจะมาสามศูนย์ก็โชคดีไปนะครับแต่สองศูนย์ก็พอแล้วนะครับ อืมแต่ไม่คิดว่าจะมาศูนย์เดียวไม่มีทางนะครับ ปกติมันก็จะมาสองศูนย์นะครับถ้ามันมานะครับโอเคก็เราวิธีก็คือรอให้มันมาก่อนแล้วค่อยรูด ตามในรอบต่อไปเลยนะครับ นี่วิธีวิธีเล่นศูนย์นะหรือหรือใครมีงบเยอะคุณก็ รูดไปแล้วศูนย์นะครับได้ชัวร์นะครับแบ่งฝั่งยังได้เลยเห็นไหมครับแปดเป็นเลขคู่สามเป็นเลขคี่นะครับ แต่ก็บอกแล้วนะครับรูดให้ครบนะครับศูนย์บนล่างอย่าประมาทแล้วคุณค่อยไปเน้นนะครับคุณค่อยไปเน้นศูนย์ที่เป็นเลขคู่ฝั่งฝั่งเลขล่างแล้วก็คุณไปเน้นศูนย์ที่เป็นเลขคี่ฝั่งเลขบนนะวิธีนะครับอย่าประมาทนะครับของเราสูตร วิธีที่ถูกของเราเคล็ดลับก็คือรูดนะครับเพราะมันจะออกอะไรก็เรื่องของมันสมมติเราชอบเจ็ดอ่านะครับคุณวันนี้คุณชอบเจ็ดห้าแต่คุณซื้อแค่เจ็ดห้ามันออกเจ็ดสามคุณก็ร้องไห้จริงคุณต้องถูกอยู่แล้วเห็นไหม เขาเข้าใจหลักคิดหรือยังครับ สมมติคุณไปจับอ่ะปิงปองมั่วๆมาได้ก็ได้คุณชอบได้ได้ได้เจ็ดอย่างเงี้ยนะคุณก็ต้องรูดครับไม่ใช่คุณจะซื้ออันนั้นอย่างเดียวนะครับ นะวิธีทำให้ถูกง่ายๆมากเลยครับ ง่ายๆเลยนะที่ไม่ถูกกันเพราะคุณซื้อเป็นตัวตัวไงครับ แล้วทีนี้หลังจากที่เป็นตัวไม่พอนะครับ แล้วก็ ถึงจะถึงจะรูดเจ็ดก็จริงนะครับ แต่มันก็จะออกเป็นเลขอื่นได้อยู่ดีก็เจ็ดความหมายมันก็คือเป็นเลขคี่นะครับสำหรับผมนะครับ ผมก็จะรูดคี่จบนะครับอืมประมาณนี้นะโอเคเยอะละ สรุปนะครับ ประมาณนี้ก็ไปต่อเลยนะครับไปเจาะ ดูว่ามีตัวเลขน่าสนใจยังไงนะครับ โอเคมาเจาะกันนะครับ เจาะสี่สูตรสยบสี่นอยนะครับสี่ห้านอย สูตรที่หนึ่งนะครับโอเคสูตรหลักรูดคี่หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า สิบเก้าประตูก่อนนะครับโอเคจะได้เข้าใจกัน หรือ หรือรูดเป็นหลักหน่วยนะครับหลัก หน่วย นะครับหน่วยก็หน่วยไปเลยนะครับอ่าหน่วยก็อยู่ฝั่งนี้ สาม ห้า เจ็ด เก้า หนึ่งใช่ไหมอยู่ฝั่งนี้อ่าอันนี้เรียกว่าหลักหน่วยนะครับ อ่านะครับ หรือหลักสิบอ่าหลักสิบ หนึ่งอยู่ฝั่งนี้นะ คุณก็ ยังมือใหม่อยู่นะไม่เข้าใจนี่นะฝั่งนี้หลักสิบหนึ่งอะไรก็ว่าไปนี่เนี่ยเนี่ย ให้ให้หนึ่งสามห้ามาอยู่ฝั่งนี้นะซ้ายมือเราเรียกว่าหลักสิบ นะครับรูดอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วค่อยไปเพิ่ม เพิ่มอะไรนะครับง่ายๆครับ ล็อกไปเลยนะครับจะได้ไม่ปวดหัว เพิ่มห้าเจ็ดเก้าครับอ่าดูที่ใช้ได้ไหมวันนี้ วันที่หกมาไหม อืมวันห้าเจ็ดเก้าเข้าไรนะครับ อ่าวันที่หกวันนี้มีศูนย์สามนะอันนี้บนบนนะครับของเราสมาชิกใหม่ นะครับบนก็คือบนนะครับอันนี้พูดถึงบนนะครับของเราไม่มั่วนะครับ ไม่ใช่บอกตัวหนึ่งบนล่างก็ตายเราเล่นขี้แตก แค่รูดบนเดียวสิบเก้าประตูก็ ตายแล้วก็อย่าให้เลยแบบนั้นนะครับ <laughs> ให้แล้วให้ตัวหนึ่งรูดบนล่างบ้าไปแล้วครับ เลิกตามเถอะนะครับ แล้วก็ปิงปองอะไรนี่ครับ เอาที่มันเป็น ที่มันเป็นของจริงนะครับช่วยตามดีๆหน่อยนะครับ เสียมันเงินเราเขาให้ยังไงก็ได้ไม่ใช่เงินเขานะครับ ถูกไหมครับแต่ที่ผมไม่ตามเนี่ยมันถูกจริงนะครับ เสียดายตังค์แทนนะครับ อย่าไปเล่นมั่วๆนะครับ โอเคเรามาดูต่อนะครับสามเจ็ดห้าไหมครับอันนี้เขาเรียกว่าหลักอะไรครับหลักหน่วยไหมครับจริงด้วย เป็นอย่างนี้นะครับทุกวันนะครับที่เกตย้อนให้ดูเนี่ยมันจะยาวเกินนะครับ โอเคนะ วิธีดูก็บอกไปแล้วนะครับอ่าว่าเอ๊ะ รอบแรกคุณก็มันก็ต้องมั่วไปก่อนนะนะแต่ผมให้ผมผมก็หน่วยไปก่อนเลยรอบแรกหน่วยไปก่อน เปอร์เซ็นต์ที่มันมาหน่วยก็เยอะกว่านะครับแต่ว่าก็บอกไปแล้วไงสิบเก้าประตูคุณก็ถูกไปแล้วนะครับนี้คุณก็มา มาเน้นอีกทีนะเออว่าจะชอบหลักหน่วยหรือหลักสิบบางคนงบน้อยครับบางคนงบน้อยนะครับอ่าคุณก็รูด คุณก็รูดแค่หลักหน่วยไปก่อนโอเคนะครับแล้วคุณก็เจ็ด ห้า เก้าหลักสิบประมาณนี้นึกออกไหมครับอ่านะครับสำหรับคนงบน้อย สำหรับคนงบเยอะก็ก็ตามสะดวกนะโอเคตามสะดวกเลยจริงๆก็มีประโยชน์นะคุณสิบเก้าประตูไปแล้วคุณก็มาเน้นฝั่งใดฝั่งหนึ่งมันก็ใช้งบน้อยลงแต่ได้เยอะกว่าเดิมไงครับ ได้เยอะกว่าเดิมนะวิธีการเล่นสำคัญเพราะตัวเลขของเราไม่สำคัญแล้วนะครับไม่ต้องไปหาไม่ต้องไปขูดอะไรนะครับ เพราะเลขมันมีแค่เลขคี่กับคู่กับคุณไม่ต้องไปขูดอะไรแล้วครับ <laughs> นะครับคุณไม่ต้องไปขูดอะไรแล้วนะครับ สอง สี่ หก แปด เนี่ยนี่เขาเรียกว่าคู่อ่ะ คี่ก็หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้านะครับมีแค่นี้ฮะ มันไม่มีเลขพิสดารกว่านี้หรอกครับแบ่งฝั่งให้แล้วแล้วมันก็เป็นตามนี้ตามจริงไม่ว่าจะหวยรัฐบาลหวยรัสเซียหวยมองโกเลีย หวยทิเบตอะไรมันก็มีแค่นี้แหละครับมีแค่เลขคู่กับเลขคี่นะครับ นะครับเอาไปใช้ได้ทุกหวยครับ เน้นมั่วๆยังถูกเลยครับใช้วิธีผมอะ โอเคต่อไปสูตรสองนะครับ วิธีวิธีเล่นเข้าใจกันแล้วนะรูดสิบเก้าตัวหรือ รูดเฉพาะหลักหน่วยแล้วก็เน้นแต่ก็ต้องเน้นหลักสิบให้ด้วยนะครับ แต่ปลอดภัยก็นั่นแหละครับขี้เกียจคิดก็สิบเก้าประตูจบแล้วก็เน้นเอาครับจบจบนะ แต่นี้สำหรับคนงบน้อยไงผมผมก็เล่นแค่หลักหน่วยนะครับผมก็รูด หลักสิบอ่าเฉพาะที่ผมชอบประมาณนี้นะ ก็อาจจะได้น้อยหน่อยแต่ได้ทุกวันนะครับ ต่างจากเมื่อเมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนอันนี้บอกความเป็นจริงเนี่ยก็ก็ตามคนนู้นคนนี้ตามเป็นเลขนี้ตาม ถูกบ้างไม่ถูกบ้างไม่จะเล่นทำไมนะแต่แต่หลังจากที่ผมค้นพบวิธีนี้นะ อืมเรียกว่าทำเป็นอาชีพได้เลยฮะ นะครับได้กินเป็นเรื่องเป็นราวจริงๆนะครับคุณแค่เห็นอยู่นะถ้าคนมีงบ เยอะๆนี่ก็รวยเลยนะครับเรียกว่ารวยได้นะครับ ก็พิสูจน์มาเป็นเดือนแล้วนะครับโอเคไปกันต่อสูตรสอง เบิ้ลอ่ารูดรูดโทษรูด คู่นะครับ บางคนผมก็ยังลุ้นนะลุ้นลุ้นแค่ว่าเอ๋ย ล่ามจะมาคู่ มันก็ยังมาอยู่นะก็บอกแล้วนะครับ ตามครับตามตามตามเดี๋ยวเมื่อไหร่มันมันหมด ก็ค่อยเปลี่ยนฝั่งนะครับไม่ต้องตกใจนะ ผมไม่ได้บอกว่ามันมาคู่ตลอดชีวิตนะครับ นะครับให้เข้าใจตรงกันนะแต่แค่บอกว่ามันมีสองฝั่งคู่กับคีย์แค่นี้เองนะช่วงนี้มาอย่างนี้คุณก็ตามไปก่อนนะครับไม่ต้องตกใจนะถ้าวันหนึ่งที่มัน เกิดข้างล่างมันมีแต่เลขคี่นะ อ่านะครับ ตอนนี้ยังยังยังเดี๋ยวผมจะสลับให้นะครับ ใจเย็นนะครับตามไปก่อนคู่สอง สี่ หก แปด ยังเอาอยู่นะครับเหมือนเดิมสี่ หก แปด สำหรับผมพอนะครับสำหรับคนที่ชอบสองก็ตามสะดวกนะครับ โอเคนะรูดสิบเก้าประตูจบอ่าคำนี้ก็นะครับน่าจะเข้าใจ นะครับ บางคนไม่เข้าใจคำว่ารูดรูดก็หมายรูดสองก็หมายถึงว่าสองคู่กับศูนย์เนี่ยสองศูนย์ สองศูนย์ สองหนึ่งจนถึงสองเก้าอย่างเงี้ย อ่านะครับ ตัวหนึ่งก็จะแล้วก็เอาสองไปไว้ข้างหลังก็ตัวหนึ่งก็ต้องสิบเก้า สิบเก้าเลขหนึ่งนะครับสิบเก้าเลขก็ได้สิบเก้าประตูนะ โอเค ต่อไปสาม สูตรศูนย์นะครับสูตรศูนย์เรียกว่าสูตรศูนย์ สูตรศูนย์มาไหมผมฟันธงว่ามานะครับอย่างที่ที่วันที่หกผมก็บอกผมก็ฟันธงแล้วว่ามานะศูนย์โอเคก็มาสองตัวต่อวันก็มันก็เป๊ะเลยนะครับ เหมือนผมเป็นคนออกเลขเลยนะครับ ดูขนาดนี้ก็เชื่อแต่ครับนะครับ แม่นขนาดนี้ขนาดศูนย์ยังบอกได้ว่ามากี่ตัวนะครับ นะครับโอเคศูนย์อะไรก็ก็ตามศูนย์เก่าก่อนนะ ศูนย์เก่าก่อน ศูนย์สามศูนย์แปดนะครับสามห้าแปดนะครับมาแน่ครับอย่าลืม น่าจะล้านเปอร์เซ็นต์เลยล่ะครับทำไมอย่างเงี้ยนะครับสามห้าแปดของผม โอเคต่อไป เบิ้ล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 นะครับเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล เบิ้ลไม่มาสองวันแล้ว วันที่เจ็ดตุลา ใครชอบนิดนึงนะผมให้เป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าแต่ผมก็ยังไม่ลงนะยังไม่ลง ถ้าจะลงก็ต่อเมื่อผมเห็นเบิ้ลมาเออ วันที่เจ็ดตุลานะครับ ถ้ามันมามันก็จะมาสองรอบคล้ายๆศูนย์นะถ้ามันหายไปนะครับรอดีกว่านะ รอรอใจเย็นๆ เหมือนเราตกเหมือนตกตกอ่าหย่อนเหยื่อไปก่อนให้ปลามันกินก่อน ให้ปลามันกินก่อนนะใจเย็นๆใจเย็นๆไม่มีปลาหย่อนเบ็ดไปก็เสียแรงนะครับเสียค่าโง่เปล่าๆนะใจเย็นไม่ต้องรีบ แค่สูตรคู่กับขี้ก็ก็กินจนครบแล้วนะครับ <laughs> นะโอเค แล้วก็ศูนย์นี่เห็นไหมครับ โอเคนะเบิ้ลช่างมันก่อนถ้าเบิ้ลจะมามันก็เหลือเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งแล้วก็หกหก อ่านะครับ หกหกเพราะว่า อันนี้ผมให้ไปแล้วนะ ใครจะจดไปก็ได้นะครับเป็นเลขสูตรไปแล้ว นี่ไงวันนี้ก็มาแล้วนะครับเพราะวันนั้นมันเก้าเก้ามานะครับหกเก้าก็มาแล้ววันนี้นะครับ ฉะนั้นโอกาสที่เบิ้ลอืมก็ก็เป็นไปได้นะเพราะว่าหกเก้ามาแล้วนะครับ ชุดนี้นะครับอ่าเดี๋ยวทบทวนอีกทีนึงมีชุดอะไรนะครับ ชุดเก้าสาม เก้าห้า เก้าแปดเห็นไหมมาดีนะครับเห็นไหมตอนนั้น ตอนนั้นที่อ่าเก้าห้ามาเก้าแปดก็มาต่อกันวันรุ่งขึ้นแล้วก็มาเก้าสามเลยเห็นไหมครับ อ่าชุดนี้หายไปแล้วแต่เดี๋ยวมันจะวนมานะใจเย็นๆใจเย็น ยิ่งวันนี้ยิ่งไม่มีเก้าเลยนะครับวนวันวันที่เจ็ดเตรียมนะครับเก้านะก็จะกลับมาก็วนอยู่แค่นี้นะครับ วนอยู่แค่นี้นะครับ ใครจะจดไปไว้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวไม่จดก็แคปไปก็ได้นะครับ อ่าแล้วก็มีสูตรอะไรอีกอ๋อแล้วก็หนึ่งสี่เจ็ด หนึ่ง สี่เจ็ดอันนี้ก็ใช้ได้นะครับอ่าเช่นวันนี้ เนี่ยสี่ห้าที่เนี่ยโทษนะหนึ่งสี่เจ็ด หมายถึงว่าหนึ่งมาสี่มาหนึ่งมาสี่ก็ต้องมาสี่มาเจ็ดก็ต้องมานะเข้าใจเข้าใจนะครับทำหนึ่งสี่เจ็ด อย่างเช่นวันนี้นะครับรอบอ่ารอบฮานอยปกติออกสี่ห้านะครับพอดีผมไม่ได้ไลฟ์ไลฟ์เคยไลฟ์แล้วไม่มีคนดูนะครับแม้งก็จะบอกว่ารอบนี้มาเจ็ดแน่นอนครับมันก็มาจริงๆนะครับ นะครับ มันก็มาจริงๆมาเป็นสามเจ็ดเห็นไหมครับสี่เจ็ด งั้นก็นะเอาไปใช้เลยครับไม่ได้หวงศูนย์นะครับ สี่มาเจ็ดก็ต้องมานะครับโอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ดีกว่าเอ๊ะเราจะ รอบสุดท้ายเราจะใส่อะไรดีนะเลขคี่จะจะเน้นอะไรดีนะแต่ถ้าคน รูดมันก็กินได้อยู่แล้วก็เนี่ยก็บอกว่าเคล็ดลับของการถูกก็คือรูดนะครับไม่ต้องคิดมากนะแต่ได้ได้น้อยแต่ได้ชัวร์นะประมาณนี้ได้น้อยแต่ได้ชัวร์ อย่าเพิ่งโลภเก็บไปทุกวันนะครับ ถูกวันละห้าร้อยก็โอ้ สบายแล้วครับ โอเคนะอย่าโลภมากอย่าโลภมาก บางคนถูกรอบเดียวแต่ว่า ก็หยุดได้ก็ก็ดีนะครับเออเช่นอ่าเช่น วันนี้นะครับรอบที่สองปกติฮานอยพิเศษก็จะเป็นรอบแรกของ ของบางอ่าบางคนนะครับส่วนใหญ่เลยนะบางคนไม่มีเฉพาะกิจหกสองเนี่ย นะครับมันก็เข้าสูตรผมพอดีนะสอง สี่หกแปดผมให้อยู่นะ ก็เข้าทั้งหกทั้งสองคุณหยุดไปเลยก็ได้นะครับอืมนะครับพอเล่นไปอาจจะเข้าทุนนะ ก็อย่าโลภนะเล่นนะเล่นถูกก็หยุดนะครับมันก็มีหลายวิธีนะครับการเล่น แต่สูตรที่ผมให้ไม่มีไม่ถูกผมบอกไปแล้วนะครับว่าทำไมนะครับบอกหลายรอบแล้วเพราะว่าเลขมันมีแค่เลขคี่กับเลขคู่นะครับ โอเคต่อให้คุณฝั่งที่ผมบอกเป็นเลขคู่คุณแต่เลขคี่คุณยังถูกเลยครับ ไม่มีไม่ถูกหรอกครับ ใครตามมาไม่มีไม่ถูกนะครับถูกอย่างเดียวถูกมากถูกน้อยนะ ขนาดผมสลับให้ดูแล้วนะโอเคนะ เบิ้ลเบิ้ลไปถึงเบิ้ลแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้สามตัวที่น่าสนใจนะครับ สามตัวที่น่าสนใจตอนนี้จะมีเลขนี้นะครับ สองสองหนึ่งอ่าสูตรผมหนึ่งสี่เจ็ดใช่ไหมครับเห็นไหมครับ สองสองหนึ่งนี้ออกไปวันที่ห้าตุลานะครับ แล้ววันที่หกตุลามันมาเป็นสองสองสี่บางคนเอ๊ะใช่เหรอใช่ครับสองสองสี่ มันก็คือสองสี่สองนั่นเองนะครับมันออกวันนี้ใช่สองสี่สองไม่ต้องตกใจนะครับหามันคือเลขหามนะครับ สามตัวของเรานะครับสมาชิกใหม่จะไม่ได้รู้ สามตัวบอกแล้วนะครับมันมีแค่เลขหามกับเลขเรียงนะครับตอนนี้เรียงยังไม่มานะครับ ก็มาหาเป็นหลักเลยนี่ครับสองสองก็หมายถึงว่า คือจะไม่มีเลขเบิ้ลนะครับ เลขเหมือนกันหนึ่งตัวหนึ่งชุดแล้วก็อีกเลขหนึ่งเป็นเลขอะไรก็ไม่รู้อย่างเงี้ยอันนี้ จริงๆมันก็คือ สองสี่สอง จริงๆมันก็คือ สองสองสี่ นั่นเองนะครับอ่าชวนให้หลง ฉะนั้น นะครับเลขที่หน้าตามสูตรผมหนึ่งสี่เจ็ดนะครับสองสองเจ็ดนะครับสวยมากเลยนะครับวันที่เจ็ดจดเลย ไม่ต้องลงเยอะนะครับไม่ต้องลงเยอะนะครับอาจจะมาเฉยๆอาจจะนะสามตัวผมบอกว่ามันยากนะครับอะไรที่ผมยากผมก็จะบอกนะครับ ไม่ได้ให้มั่วๆนะครับอันนี้นะครับแต่ที่ให้หลักก็คือ สองตัวแค่นั้นนะครับให้เป็นหลักอันนี้ก็คือเผื่อคนชอบเฉยๆนะครับสองสองเจ็ดก็สวยดีนะครับ แล้วก็เป็นข้อสังเกตว่ามันมาตามนี้นะโอเค ไม่น่าจะมีอะไรแล้วมั้งนะโอเควันที่เจ็ดตุลาคมก็ประมาณนี้เจ็ดตุลาคมนะครับ นะครับเหมือนเดิมนะ โอเคเชื่อมั่นเชื่อมั่นเชื่อมั่นกันนะครับยังเข้าอยู่นะครับเชื่อมั่นกันนะครับ ถ้าศูนย์ใครจะเล่นศูนย์ก็อย่าเพิ่งรีบเล่นนะครับให้มันมาก่อนนะมารอบหนึ่งแล้วรอบต่อไปก็ซัดเลยครับ ซัดเลยนะเพราะมันมาสองรอบอยู่แล้วต่อวันนะครับ โอเค เดี๋ยวใครชอบก็ซัดไปเลยแล้วแต่นะครับขอเลขเก่าเลขเก่านิดนึงนะครับเลขเก่าสูตรเลขเก่า วันที่ห้าเออวันที่หกไม่มาวันที่เจ็ดมาแน่นอนครับเห็นไหมครับเหมือนศูนย์อะ เนี่ยมันก็สบายแล้วมันอยู่มันก็อยู่ในสี่สูตรของผมนะ ขี้เก่าอ่าขี้ ขี้บนล่างคู่ แล้วก็ศูนย์เบิ้ลเก่าห้าสูตร นะพูดถึงเลขเก่าวันนี้ มาไม่ผมยังเช็คไม่ดีนะครับไม่เป็นไรนะมาก็มาช่างมัน จำไม่ได้สี่สามสี่ห้าโอเค สามห้าแปดนะครับอ้อนี่เห็นไหมไอตัวหนึ่งด้วยกัน ชุดเดียวกันสี่สาม สามห้าแปดจำได้ไหมครับ เห็นไหมมันก็มาจริงๆด้วยนะครับเมื่อวันที่ห้ามาสี่สามแล้ววันที่หกก็มาสี่ สี่ห้าฉะนั้นสี่แปดเตรียมนะครับผมให้แล้วนะ สี่แปดนะครับสี่แปด สี่แปดสวยมากน่าจะมาด้วยซ้ำเพราะว่า เนี่ย สี่สอง หกสอง สี่แปดเนี่ยพวกเนี้ยสี่หกพวกเนี้ยมันชุดเดียวกันหมดเลยนะครับกลุ่มที่มันอยู่ในเลขเดียวกัน นะครับโอเค จะแคปก็แคปเอาไว้นะครับ เอาไปใช้ได้โอเค นะโอเคนะครับ สี่แปดอย่าลืมนะครับ สี่แปดแล้วก็อย่าลืมเลขเก่านะเดี๋ยวดูเลขเก่า ถ้าใครจำไม่ได้ก็ต้นคลิปเหมือนเดิมนะครับต้นคลิปต้นคลิปมีมีนะครับ เลขเก่าก็หมายถึงเลขที่ออกของวันที่หกนะครับอันนี้ลองพูดถึงวันที่เจ็ด ตุลานะ เขียนแบ่งฝั่งให้สี่สอง ศูนย์สาม สี่ห้าโอ้โหเห็นไหมนี่ไงห้าแล้วก็ต้องเจ็ดโอ้โหเป็นเลขคี่จริงๆนะครับ มันเป็นอย่างนี้จริงๆก็เห็นอยู่นะครับสามห้าเจ็ดเลขเลขคี่นะครับแล้วก็เรียงมาสวยงามเป็นหลักหน่วยนะครับ ที่บอกนะครับรูดไปเลยครับหลักจะเลือกหลักหน่วยก็หน่วยสิบก็สิบนะครับเนี่ยมันมาถ้ามันมาหน่วยหน่วยมันก็ต้องเป็นหน่วยมันจะเป็นระเบียบนะครับ มันเป็นโปรแกรมนะครับที่ออกนะครับมันก็เลยเป็นระเบียบอย่างนี้แหละครับ นะโอเค อันนี้คือบนนะ โอเคจดไปไหมครับใครจะจด สี่ สอง ศูนย์ สาม สี่ ห้า สาม เจ็ดเลขเก่าวันนี้เจ็ดมาแน่หนึ่งตัวนะครับหรือสองตัว แล้วก็ล่างนะครับล่างศูนย์ แปดเออแปด ศูนย์ หก สอง แปด สาม มาตามที่บอกเป๊ะเลยมาจนขนลุกเลยแปด แปด แปด หกโอ้ มาขนาดนี้ไม่ตามก็ยังไงแล้วนะครับ น่าจะบอกฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดแชร์กันเยอะๆนะครับให้ถูกจริงนะครับย้ำแล้วว่าให้ถูกจริงนะครับ ก็มันก็ถูกจริงๆนะครับถูกน้อยด้วยซ้ำครับ แปด ศูนย์ หก สอง แปด สามนะครับวันนี้มาแค่แปดกับหกอ่าพรุ่งนี้ก็เตรียมเลยครับสี่ครับ นะครับพรุ่งนี้เน้นล่างเน้นสี่นะเพราะว่าสี่ไม่มาสังเกตหลายทีแล้ว อย่างที่สองมาเพราะว่าสองมันไม่มาบ่อยแล้วไง นะครับวันเมื่อวันนั้นที่สองมาเยอะนะครับโอเคนะครับมันก็จะหายไปประมาณนี้ตอนนี้สี่หายก็สี่ก็จะมานะ โอเคสี่ล่างนะครับ เน้นสี่ล่าง นะครับ เน้นเฉยๆไม่ใช่ตัวไม่ใช่เน้นตัวเดียวนะคุณต้องรูดหมดนะเดี๋ยวคนไปเล่นแค่สี่ รูดให้หมดนะครับรูดคู่นะ สองสี่หกแปดนะครับแต่ผมจะตัดสองนะส่วนตัวผมคุณชอบคุณก็ใส่ไปนะ นะโอเคสองสี่หกแปด ก็ประมาณนี้นะโอเคสวัสดีครับ